สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Keng เกิดมาซ่อมนะฮะ อู่สปอร์ตออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ เอ่อมิวเซเว่นนะครับ มิวเซเว่นนะครับนี่ ระบบแอร์เครื่องยนต์นะครับ ระบบแอร์สองตู้นะทำไม่ยากหรอกนะครับ มันก็เป็นรถทั่วๆไปนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเฉพาะกลุ่มก็ได้นะ นะครับมิวเซเว่นเนี่ยนะฮะผมก็ซ่อมไปตั้งหลายคันแล้วนะ มีทั้งเกียร์ออโต้ four ทั้งเกียร์ออโต้ไม่ four คันนี้เกียร์ออโต้ไม่ four นะครับสี่คูณสอง แล้วก็ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วส่งงานนะ เดี๋ยวลูกค้ามาเอานะครับ งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆทุกวันนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับ Mazda นะครับ เดี๋ยวดูรวมๆไปเลย คันนี้ Mazda นะครับ ก็ช่วงล่างมันหลวมนะครับ rack นะครับ rack บังคับเลี้ยวหลวม อยากรู้เรื่องไงว่า rack หลวมนะครับ อันนี้สองแสนกว่าโลนะครับ รู้ยังไงว่าหลวม เดี๋ยวปลดกุญแจก่อน วิธีง่ายๆครับ ถ้า rack ถ้าตัว rack บังคับเลี้ยวมันหลวมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้โยกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยโยกตอนที่ว่าเรายังยังไม่ได้เปิดสวิตช์ on นะโยกอย่างเงี้ย เนี่ยโยกแรงๆโยกซ้ายขวาแรงๆ ถ้าถ้าเป็นหนักๆเลยนะมันจะกุกกัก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 นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ของแท้นะครับ ไม่แพงหรอกครับหมื่นต้นๆ หมื่นสองของแท้นะครับ หมื่นสองพันบาทนะครับของแท้ดีกว่า แน่นอน ตั้งศูนย์ ด้วยตลับเมตร <laughs> แล้วก็เปลี่ยนแต่ตัวปลายนี่นี่นี่ของเดิมนะครับ เวลาโยกเนี่ยมันอย่างเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวปลายหลวมเฮ้ยไอ้นี่มาไงวะเนี่ยมาอีกแล้ว ไหน ไม่ อืมนอนแม่งก็เลย ก็ เปลี่ยนของแท้ใส่นะนู่นกล่องอยู่นู่นของแท้เลยนะครับ เบอร์ตรงนะครับ ปีสิบแปดปีสองพันสิบแปดนะ สองพันสิบสี่ สองสิบสิบสองสิบสิบสองถึงสิบสี่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากจะรู้ยังไงก็มุดไปดูแล้วก็ดูเลขตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ นี่สามห้าหนึ่งนะครับนี่ วี สามห้าหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยน ตัวปลายนี้เป็นของ ที อาร์ ดับเบิลยู นะ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับก็ใช้ได้ แล้วก็ก่อนยกใส่ประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็วัดตลับเมตรนะครับ วัดตลับเมตร เพราะว่าตัวนี้แขนตัวนี้มันยังมันยังไม่หลวมเท่าไหร่นะ มันยังไม่หลวมเท่าไหร่เหมือนก็เคยเปลี่ยนมานะครับ เพราะมันมีรอยย้ำรอยย้ำเข็มขัด คือบูชช่วงล่างทำมาหมดแล้วนะครับ แต่ทำไม่หมด แต่ทำไม่หมดทุกอย่างนะครับ ก็เหลือแค่ rack บูชตัวใหญ่อัดไม่ดีก็หลวมนะบูชตัวใหญ่บูชปีกนกลาก ถ้าเป็นของ ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวปีสิบแปดมันจะไม่เหมือนกับตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวปีสิบสองมันจะคนละตัวนะตัวนี้บูชจะใหญ่กว่า ก็คันนี้ส่งงานครับเนี่ยถ้าโยกเงี้ย เนี่ยอันนี้โยกแรงๆ ไม่ดังเลยนะเงียบ ของเดิมนะกุกกัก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 นะครับ เวลาเราวิ่งนะมันจะกุ๊ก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  นะครับมันจะดังรำคาญแค่อันนี้เจ้าของว่ามันดังรำคาญก็เลย เอามาให้ผมตรวจเช็คผมก็บอกว่าแหลกมันดังนะครับสองแสนโลก็ดังหมดแล้ว อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นของ โตโยต้า Prius นะครับ โตโยต้า Prius ไฮบริดนะนี่อันนี้ก็ดังกัน ตัวนี้ดังกันส่วนอันนี้ดังข้างนี้นะครับดังข้างซ้าย ตีอยู่ข้างซ้ายนะครับ นี่ แล้วมือหมุนบุดบิดเล่นได้เลย นะครับ ตรงกลาง ฟันเฟือง ระยะฟรีไม่ดีครับจริงๆแล้วถ้าอยากให้ใช้ทนนะก็คือต้องถอดอัดจระบีนะแต่นี่เห็นไหม รอยเขาเปลี่ยนรอยเขาเปลี่ยนมาแล้วนะปกติมันจะเป็นเข็มขัดรัด เข็มขัดรัดหนีบแบบนี้นะครับนี่มันจะเป็นหนีบแบบนี้นะครับ ของ Toyota Prius นี่ก็เป็น จี เอส พี นะครับ ห้าพัน กว่าบาท มันมีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ ช่วงล่างพวกนี้รถ rack and pinion ครับคือ rack ใช้ rack บังคับเลี้ยวเนี่ยส่วนมากก็ มันมารับภาระเยอะนะการกระแทกการดึงแรงดึงแรงกระแทกนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วส่งงานนะครับตั้งศูนย์ตลับเมตรดึงเอา <laughs> นะครับ ตรง เพราะว่ามุมพวก camber อะไรพวกนี้มันไม่เป็นไรนะ caster มันไม่เป็นไรนะเราก็เปลี่ยน แล้วก็วัดตลับเมตรเอาไปลองขับใช้ได้นะครับส่วนเดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็ให้เจ้าของรถไปตั้งอีกทีนึง นะครับมันก็ต้องเป็นระบบนั้นแหละ เพราะร้านมันปิดหมดแล้วนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าปล่อยพวงมาลัยวิ่งตรงๆเนี่ยเกินสองร้อยเมตรเลยนะครับ ปล่อยพวงมาลัยวิ่งตรงเกินสองร้อยเมตรนะครับ ส่วนแค่นี้นะครับมีปัญหา เรื่องท่อน้ำรั่วรอบข้างนะครับสองแสน สองแสนหน่อยๆนะครับสองแสนกว่าโลนะครับ liner ยังอยู่ดีอยู่นะ คันนี้ยังไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดันเรื่องฝาสูบนะ คันนี้เจ้าของ ขอให้ เปลี่ยนประเก็นฝาสูบให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนก่อนเกิดปัญหานะครับ เจอเจ้าของเงี้ยใจดีใจถึงเนี่ย ไม่ต้องรอให้น้ำดันนะครับ เพราะว่าแกเคยเคยวิ่งแล้วน้ำมันหายนะครับ คันเก่าคันเก่าแกวิ่งแล้วน้ำหาย แล้วก็เปลี่ยนท่อข้างไปพอตอนหลังนั่งน้ำดันเลยนะครับแกก็เลยบอกว่าไหนๆก็รื้อแล้วเอาทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวจะรื้อ นี่ชุดออยนะครับรื้อชุดรื้อชุดออยนะครับมาทำแล้วก็เปลี่ยนแป๊บตัวนี้ แป๊บตัวนี้จะเท่ากับแป๊บข้างข้างฝาสูบนี่อยู่ตัวนี้ นี่นะครับ เท่ากันนะครับเท่ากัน อะไหล่ซื้อมาหมดแล้วนะครับ หมื่นกว่าบาทนะอะไหล่หมื่นกว่าบาทเบิกแท้เลยของแท้หมดเลยหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวพาไปดูอะไหล่ไป นี่ตัวนี้เทอร์โบอยู่นี่กองเยอะ เป็นดราก้อนบอลเลย นี่ครับ อะไรแค่นี้เองหมื่นกว่าบาทนะครับ นี่ หมื่นหน่อยๆนะครับมันเครื่องยังไม่หมดนะยังไม่รวมเนี่ยท่อท่อยางแป๊บอะไรทุกทั้งรอบเครื่องทั้งหมดเลยนะครับยังไม่รวมนี่น้ำยาก็เป็นของโตต้านะ แล้วก็ยังไม่รวมปั๊มน้ำนะครับ จุกจิกจุกจิกอีกนะครับคันนี้ก็มี ทำเสร็จก็น่าจะมีสองหมื่น <laughs> นะครับเพราะว่า ต้องทำ เอ่อต้องทำวาล์วใหม่นะวาล์ว ทำวาล์วใหม่แล้วก็เอ่อเปลี่ยนซีลวาล์วนะครับเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วใหม่นะครับ แต่คันนี้ยังไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดันนะคันนี้นะครับดูประเก็นยังไม่เป็นรอย ประเก็นนี่ยังไม่มีข้ามนะ ประเก็นยังไม่มีรอยข้ามเลยนะครับ สองแสน หมื่นนะครับสองแสนหมื่นโลหน่อยๆนะครับ เนี่ยวาล์วยังไม่มีรอยกัดก่อนอะไรเลยฝาก็ยังสวยนะครับ แต่ต้องส่งทำนะเพราะว่าตรงนี้ตรงนี้มันก่อน ตรงนี้มันก่อนนะครับสาเหตุที่ เอ่อฝั่งเนี้ยนะฝั่งนี้เนี่ยผมบอกให้ ที่ที่ผมคิดเอาเองนะคิดเอาเองนะครับ สาเหตุที่น็อตฝาสูบมันขึ้นสนิมอ่ะ ที่มันขึ้นสนิมนะครับ น็อตฝาสูบขึ้นสนิม ตรงไหนวะเนี่ย อืม เนี่ยฝั่งเนี้ยครับฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยฝั่งท่อรั่วไม่ดีเนี่ย สาเหตุที่น็อตน็อตแต่ละตัวเนี่ยน็อตหลักยึดฝาสูบขึ้นสนิมเนี่ยนี่นะครับ ที่ผมคิดเองนะ นี่นะครับตรงนี้เนื้อนี้จะเป็นเนื้อขาวๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็น เขาไม่ได้เขาไม่ได้เองานผลิตมาไม่ได้เป็นแถบดำแบบนี้เป็นไม่ได้เป็นสีดำนะ มันจะอยู่ใกล้น็อตมากเลยแล้วตรงพอเราลูบปุ๊บมันจะมีชั้นความต่างนะครับ มันจะมีชั้นความต่างสูงต่ำ พอเราใช้ไปหลายปีนะครับเป็นสิบปีเงี้ยน้ำมันค่อยๆซึมเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะความชื้นนะครับ ค่อยๆซึมเข้ามาสังเกตตรงเนี้ยน็อตสามตัวนะครับสามตัวจะขึ้นสนิม จะขึ้นสนิม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับสามตัวสี่ตัวนี่แหละ อืมพาพา เอฟ ซี ปวดหัวเล่น สี่ตัวนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับ ขึ้นสนิมนะนี่ขึ้นสนิมนะ มันไม่ได้ขึ้นสนิมเพราะว่าฝาฝาโก่งน้ำดันนะ เพราะว่ามันขึ้นสนิมเพราะว่าเนื้อเนื้องานของประเก็นฝาสูบมัน มันครอบคลุมไม่เต็มหน้านะครับนี่เห็นป่ะ เดิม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 เขาเลยนะเป็นงี้นะครับ เนี่ยมันก็ซึมเข้ามาเห็นไหม ซึมเข้ามานะครับแต่รอยนะรอยเนี่ยวงแหวนเนี่ย ยังไม่มีการกัดกร่อนนะครับยังไม่มีการข้ามของประเก็นเลยนะ แกเห็นรั่วนะครับเจ้าของรถเห็นว่ามันรั่วนะครับ เจ้าของรถเห็นว่ามันรั่ว รอบข้างนะครับข้างเครื่องมันรั่ว แกก็เลยไหนๆก็รื้อขนาดนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนประเก็นใหม่นะครับทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวรื้อฝาหน้าเนี่ยหมดเลยนะ ถอดฝาหน้าเนี่ยหมดเลยนะครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนเปลี่ยน O-ring ใหม่แล้วก็เปลี่ยน O-ring เปลี่ยน ซี เอ O-ring ของ เอ่อปั๊ม power นะครับ แล้วก็ปั๊มสุญญากาศหม้อลมเบรกเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ถอดมูเล่ด้วยเปลี่ยนซีลคอหน้า มันโล่งขนาดนี้นะครับทำตั้งทีเดียวเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเจ้าของ ซี เอ็กซ์ ห้า มาเอารถนะครับ แล้วก็ คันนี้ต้องรอ หลัง สงกรานต์แหละครับคันนี้ ส่วนคันนู้นเปลี่ยนปั๊มน้ำกับตัวดันตัวดันสายพานนะครับ อยู่ไหนวะปั๊มน้ำนี่ คันสีดำนะสีดำ Fortuner นะนะครับ นี่ครับปั๊มน้ำ รั่วนะครับ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องแล้วก็เปลี่ยนตัวดันตัวดันสายพาน สังเกตให้ดีนะครับรถใครตัวดันสายพานมีปัญหามันจะเป็นอย่างนี้ ตัวดันสายพานนะครับ เนี่ยตัวดันสายพานของแท้ก็สองพันหน่อยๆนะ นี่เห็นเห็นสังเกตไหม สายพานนี่เลื่อนออกมาแล้วนะครับ สายพานออกมานี่แหละนะครับ ไม่ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่เต็มหน้านะ มันมาอีกแล้ว เฮ้ยจะเดินอะไรนักหนาเนี่ย เออ นอนแม่งเลยเออนอนแม่งเลยเออเฮ้ย เออ มันจะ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 ไม่ขนาดนะครับตรงนี้มันจะเนี่ยนะมันจะอ้านะครับ ร่องนี้มันจะอ้าร่องข้างในมันจะชิดเห็นไหม คือ แกนข้างในมันเพี้ยนแล้วนะครับเวลามันกดสายพาน มันกลายเป็นงุ้มลงครับสายพานมันจะวิ่งออก ถ้ามันวิ่งออกขนาดนี้นะครับ ถ้าใช้ไปอีกหน่อยนะครับมันจะวิ่งออกเลยสายพานหลุดนะครับปัญหาคือสายพานหลุด ถ้ารถใครสายพานหลุดสายพานหน้าเครื่องหลุดนะครับให้มาดูตัวนี้นะครับดูรอยที่มันกดรอยที่สัมผัสนะครับเนี่ย มันมาอยู่แค่นี้แหละปกติมันเข้ามาประมาณนี้นะเนี่ย ปลายสายพานก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับปลายสายพานจะอยู่ปลายตรงนี้พอดีอันนี้สายพานมันออกมานี่แล้วนะครับของเดิม ก็เลยเปลี่ยนไปใหม่นะ Fortuner คันสีดำนะ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมครับเดี๋ยว คันนี้หลังสงกรานต์แหละนะอยู่หัวฉีดพังอะไรนะครับหัวฉีดไหลเลยแหละดูทรงนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ